ใครที่กำลังวางแผนจะออกรถมือสอง แล้วติดปัญหากังวลใจต้องดูคลิปนี้ให้จบ พี่มิ้นร้านเราไม่มีคนค้ำออกรถได้ไหม
ออกได้ครับ แค่มีฐานเงินเดือนหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปครับ ก็ออกได้แล้วครับ
พี่โน้ตร้านเราอายุงานน้อยออกรถได้ไหมคะ
ครับ ออกได้สิครับคุณลูกค้าเพียงอายุงานครบสี่เดือนก็ออกรถกับทางเต็นท์เราได้แล้วครับ
พี่ส้มโอร้านเราติดแท็กซิ่งออกรถได้ไหมคะ
จะติดกี่แท็กก็ออกได้ค่ะ ทางเรามีไฟแนนซ์รองรับค่ะ
น้องน้ำร้านเราถ้ามีผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรอะไรต่างๆ ภาระล้นเลยเนี่ย ร้านเราออกได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ ทางเรามีไฟแนนซ์รองรับไม่นับภาระค่ะ
พี่อุ้ม ร้านเราถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนออกรถได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ ใช้เป็นใบรับรองเงินเดือนแทนหรือว่าใช้ statement ย้อนหลัง สาม เดือนก็ออกรถได้ค่ะ
ส้มจี๊ดลูกค้ามีผ่อนรถอยู่หนึ่งคัน อยากออกเพิ่มอีกหนึ่งคัน ร้านเราออกได้ไหม
ออกได้จ้าถ้าผ่อนรถคันแรกนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงคันที่สองออกได้สบายมาก
ถ้าลูกค้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกรถ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ หรือจะโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สาม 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 ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ